สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันให้เก่านะครับ กับช่องเพทาย Channel นะครับผม มาครับพี่น้อง ถึงฤดูการปลูกอ้อยแล้วครับผม มื้อนี้ อยู่กับ TM 120 Turbo Intercooler นะครับผม120 แรงม้านะครับ นี่นะครับเพิ่นกำลังใส่พันธุ์อ้อยอยู่พี่น้อง โอ้ย ใส่ได้หลายอีหลีครับพันธุ์อ้อย มึงกันเด้อสักตีนกันเด้อ มึงครับพี่น้องอันนี้เป็นเครื่องปลูกของ อย่างน้อย คือเป็นรูปจิงโจ้ นครสวรรค์สตีลบ่ แม่นบ่ครับไอ้ดำ ของนครสวรรค์ครับพี่น้อง นี่ครับเทื่อแรกอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> นี่จะเทื่อแรกครับผมเนี่ย นี่ครับ เครื่องปลูกของนครสวรรค์นะครับ มันจะเป็นหัวร่องเดียวนะครับพี่น้อง ครับ เพิ่นก็ใช้มาหลายปีแล้วครับแต่ว่าผมก็พร้อมจะเห็น <laughs> พร้อมจะได้มาเข้าใกล้ครับ เคยเมืองจะอยู่ไกลครับพี่น้อง อ๋อเสียอ้อยได้เป็นตันเลยเนาะ ถึงตันมั้ครับ เสียอ้อยได้ถึงตันมั้
สูสีครับ
<laughs> มึงไง รุ่นน่ะคือหางจนลืม เป็นอ้อยเง่าลูกคนเตี้ยครับเนี่ย
คนเตี้ยครับ
เอิร์ดน้อยซอยยิกยิก <laughs> นะครับผมกำลังเอาขึ้นอ้อย เห็นยำไหนยังไงคือเก่าอยู่นะครับพี่น้องที่เอ็มไหม มาพี่น้องวันนี้เขาจะได้เห็นทีมงานไร่พรเจริญ2นะครับผม ปลูกอ้อยใส่หางปลูก ของนครสวรรค์นะครับผม ค่ายดังครับค่ายดังอีกแล้วครับผม ได้ยินข่าวว่าเพิ่นไปเอาริปเปอร์มาใหม่นะครับ2 อัน2ตัว ของนครสวรรค์คือกันนะพี่น้อง โอ้ยใส่ของนครสวรรค์หลายไปนี่ต้องเขาแล้วสปอนเซอร์นี่ <laughs> สปอนเซอร์นครสวรรค์ต้องเขาแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับ ไอทีมงานที่ผมไปทายน่ะมื้อนั้นมาส่งริปเปอร์กับ เครื่องปลูกนะครับเครื่องปลูกตัวนี้ละแต่ว่า มันเป็นของอีกเจ้าหนึ่งครับของเจ้าของรถ จอห์นเดีย ครับ ไอเสียตั้มหน้าขามครับพี่น้อง มาส่งพร้อมกันเลยนะครับกับทีมงานไรพรเจริญ2นะครับ เป็นริปเปอร์2ตัวแล้วก็ หางปลูกของนครสวรรค์ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาตามไปท้ายครับผม จอห์นเดียตอนปลูกอ้อยนะพี่น้องแต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นอยู่บ่อยู่นะครับผม เพราะว่าอย่างนี้ข่าวว่ามันจะไปสารคามนะครับไปปลูกอ้อยสารคามอยู่นะครับ ถ้าไปไกลไปนั้นผมก็คือสิบ่มีทุนทรัพย์ <laughs> ไปนะครับพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวไปชม ทีมงานไร่พรเจริญ2ปลูกอ้อยกันก่อนนะครับพี่น้อง ป๊อดหางหนึ่งนี่พี่น้อง <laughs> หันแม่นหางปลูกปกติของพวกผมนี่น่าจะ2หางหรือ3หางนะครับนี่มึงเนี่ยครับ แต่ป่ายังยกขึ้นแบบชิวๆเลยนะครับเพราะว่ารถมันคันใหญ่แห้งครับผม นี่นะครับ กำลังเริ่มปลูกครับ แปลงนี้ก็16ไร่นะครับผม16ไร่ครับแปลงนี้ผมเคยมาถ่ายดูแล้วครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับเพิ่นปลูกได้หางแรกนะครับนี่ นี่ก็หางที่2หางแรกได้7แถวครับ นี่ครับโอ้ร่องเดียวนะครับผม อันนี้เพิ่นสิใส่รถตัดนะพี่น้องเพิ่นก็เลยปลูกห่างนะครับ ปลูกห่างเลยอ้อยมันสิลำใหญ่นะครับผม นี่นะครับโอ้แนวใส่อ้อยมันเฮ็ดดีนะครับพี่น้อง มีอันสลักดึงออกดึงเข่าพร้อมนะครับ นี่ครับต้องวัด ตลอดนะครับผมบ่วัดบ่ได้ครับ ต่อแกสั่ง ต้องได้จักเท่าใดครับไอ้
155ถึง160ครับ
155 ถึง 160นะครับ มันจังเวลาตัดมันจังสิตัดง่ายครับพี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดกับทีมงานยังไงต้องเป๊ะนะครับพี่น้อง บ่เป๊ะบ่ได้นะครับ คุณภาพต้องมาก่อนนะครับ ก็จะว่าเน้นปริมาณนะครับพี่น้องทีมงานสองทีมงานนี่ ต้อง เน้นคุณภาพครับ พรเจริญ2นี่เพิ่นสิใส่เครื่อง เครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องปลูกแบบเก่าอยู่นะครับผมแต่ว่าพอจะเริ่มหนึ่งมันจะใส่เครื่องบิลเลตนะครับผม ถ้าผู้ใดยังไม่เคยเห็น เครื่องปลูกอ้อยแบบท่อนนะครับ เข้าไปดูได้นะครับผม คลิปผมถ่ายไว้อยู่นะครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้ผมก็จะ ถ่ายให้ชม บรรยากาศคนเสียบอ้อยแบบชิวๆก่อนนะครับตอนนี้กัน เขาเจ้าก็ยังยืนอยู่ข้างล่างนะครับผมเพราะอ้อยสิเบิดเขาเจ้าก็จะไปยืนอยู่ข้างล่างบัดนี้ โอ้เฮ็ดดีครับพี่น้องเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่ไกลเห็นมั้งครับ มันอาจจะมีเสียงลมแน่นะครับพี่น้องเพราะว่ามันเข้าฤดูหนาวแล้วครับ เสียงลมมันก็จะบืดๆวาดๆแน่นะครับก็ขอตรวจขออภัยล่วงหน้าครับผม แต่ว่าตอนนี้ไงขนาดครับพี่น้อง นี่ครับมึงชมบรรยากาศคนป้อนก่อนนะครับผม โอ้ว่ายาวๆสาวใดสาวเอานะเอิด <laughs> จับไปน้ำในหลามจะฟาดหัวกันเน่ <laughs> ว้ายจะฟาดหัวกันเน่น่ะ
ผ่านผมเดียวเดียวนึง
เออ มันจะว่าแกล้งกันเน่ นี่ครับโอ้ปลูกได้เลิกครับพี่น้อง แปลงนี่ระบบเพิ่นมาเต็มนะครับ แต่ว่าอ้อยมันก็ใหญ่จังสิ อ๋ออ้อยมันแบบหัวสวนหัวงานเนาะพี่น้องเนาะ ผมนึกว่า มันเป็นอีหยังมันเป็นหัวงานไหมครับ เขาบอกเป็นว่าหัวงานหรอกเขาเอิ้นว่าสวน หัวอ้อยนะครับผม ไปครับพี่น้องไปชม มุมภาพสวยๆจาก เพทาย Channel เลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้อง หลังจากที่ได้ชมมุมภาพสวยๆจากเพทาย Channel นะครับ นี่นะครับผม โอ้พี่น้อง <laughs> ฝีมืออีนะครับการขับรถของเพิ่นนี่ มึงมาดูครับพี่น้องล่องอ้อยครับ ตรงที่รี่เลยนะครับผม หันภาษาบ้านผมเอิ้นซื้อคิงนิ่งครับผม <laughs> โอ้สุดยอดอีหลีครับ เครื่องตัวนี้ ปลูกได้หลายอีหลีครับพี่น้อง อันนี้เป็นหางที่สี่นะครับเนี่ย โอ้ยบแมน หางที่หานะครับผม นี่ครับพื้นที่16ไร่นะครับ นี่ครับพี่น้อง หางที่หานะครับเนี่ย ก็เฉลี่ยแล้วผมว่านะ น่าจะตก หางหนึ่งนี่ครับผม หางหนึ่งน่าจะปลูกได้ประมาณไร่นิดๆนะครับผม นี่นะครับ ใส่ได้หางละตันขึ้นกันนะครับนี่ เพราะว่าอ้อยซื้อๆอย่างสีนะครับหางหนึ่งใส่ได้80-90 มัดนะครับผม นี่ครับ นี่ครับสี่หางนี่หางนี่หาทั้งรถนะครับนี่ นี่นะครับพื้นที่ก็จะได้เพราะหาไรเลยนะครับนี่ นี่ครับ น่าจะได้แหละ4 ถึง 5 ไร่นะครับนี่ต้องปลูกไม้นี่ครับ หาหางอะยังไม่ทันระเบิดนะครับนี่ต้องได้กลับมาอีกนะครับ กลับมาแล้วก็กลับขึ้น ก็ ไปทางนี้แล้วก็จะกลับขึ้นมาทางนี้อีกได้อีกนะครับนี่นี่ครับ ก็หางละตันนะครับผมก็ตกแล้วก็ ปลูกอ้อยก็ ไร่ละตันครับพี่น้อง หางตัวนี้ก็ใส่ดีนะครับพี่น้อง แต่ว่า เหมาะสำหรับรถใหญ่นะครับผม รถน้อยถามว่าใส่ได้บ่ครับ ใส่ได้นะครับเวลาปลูกมันบ่หนักรถแต่เวลายกนี่ บอกได้คำเดียวเลยครับพี่น้อง โคตรหนัก <laughs> แต่ปลูกใส่รถน้อยบ่แนะนำนะครับผม ถ้าจังเป็นรถ640 2เผาจังสี่อะน่า จะโอเคนะครับ น่าจะยกไหวครับผมน่าแต่ว่าเราต้องใส่กระบอกช่อยกอีกทีนึงนะครับผม นี่นะครับพี่น้องฝีมือการปลูกของเพิ่นครับพี่น้องเมืองกันเลยครับ ซื้อบ่ซื้อนะครับผม ถ้าตรงก็นี่ก็ไม่บรรทัดแล้วครับพี่น้อง <laughs> นะครับโอ้ฝีมือแน่นอนอีนะครับผม สุดยอดสุดยอดยอมรับนะครับ นี่ครับเขาจังแมนมาคนขับรถครับผม <laughs> รถต้องไอ้ยังก่อเขาเอิ้นว่ารถ คนพารถไปครับว่าแม่นรถพาคนไปนะครับผม ฝีมือดีนะครับผมต้องยอมรับเพิ่น โอเคนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมกับพามาชม TM 120ใส่หางปลูกอ้อยนะครับผม เป็นหางจิงโจ้นะครับ ของนครสวรรค์นะครับผม เขาเอิ้นเนี่ยยังก็หางนครสวรรค์สตีลบอก ประมาณนี้นะครับผม ค่ายดังครับค่ายดังค่ายดังแถวนครสวรรค์นะครับผม โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ